ต่อไปนะครับ ผมจะมายึดเพลาเข้ากับ แผ่น ตัวนี้ ที่ผมจะไปติดตั้งเนี่ย มันจะเป็นม้วนใน ม้วนในปุ๊บเนี่ย ถ้าอย่างที่ผมวางเนี่ยมันจะเป็นม้วนนอกนะครับ ลักษณะการม้วนนอก แล้วม้วนในเราจะเอาสีขึ้น สีที่มันสวยงามนะขึ้นข้างบน ขึ้นข้างบน แล้วที่สำคัญนะครับ ผมเคยทำผิดพลาดมาละ เราต้องเอาตีนล่างของมันเนี่ยตัวที่มีกุญแจเนี่ย ตัวที่เป็น กุญแจเนี่ยเอามาวางด้วย เพราะอะไรครับ เพราะว่าสังเกตดูนะครับ ไอ้ด้านขวามือของผมนะเป็นแบบนี้นะครับไอ้ตรงนะครับ ตรงที่เขาโค้งมาเนี่ยครับด้านซ้ายเป็นแบบนี้ เราจะไม่รู้ว่าเราจะเจาะน็อตลงรอนนี้หรือว่ารอนนี้ดี เราก็จะมาเข้าหาตีนล่าง ลักษณะการตีนล่างเอา ดูสังเกตดีๆ เราอาจจะลองเอามาสวมก่อนถ้าสวมโอเคแล้วเนี่ย คือตัวนี้มันใช่แล้วนะครับตัวนี้ ใช่แล้วปุ๊บเนี่ยผมต้องทำการสลับหมุน เพราะว่าเราจะเป็นม้วนนอก หมุนเข้ามา นี่มันจะมีรูมาให้จากโรงงานนะครับเนี่ย แล้วเราก็ขยับตัวนี้มาให้พอตั้งสปริงได้หรือว่าจะใช้ตลับเมตรชนตรงนี้มาอ่านตรงนี้ให้มันเท่ากันซ้ายขวา ก็ได้ง่ายดีนะครับ จากนั้นเราก็เจาะลงไปแล้วก็ขันน็อต ที่เขาแถมมาจากโรงงานนะข้างล่างข้างบน วัดจาก หัวเพลามาหาตรงนี้นะครับ ให้มันเท่ากัน มีความห่างเท่ากัน
ลงเลย
ด้านนี้ก็เป็นด้านที่เราจะตั้งสปริง ไม่จำเป็นต้องเป๊ะครับอาจจะคลาดเคลื่อนกันเซน2เซนไม่เป็นไรครับตัวนี้
เอามา